อารมณ์ธรรมดา
ก็นั่นแหละ แต่ว่ามันไม่เหมาะกับการไปกด
เดี๋ยว เอาเยอะแยะเนี่ย เวว่าเวอ้วนขึ้นแหละจริงๆแล้ว
ต้องอะไรดี
เนี่ยถ้าพวกนี้จริงช่วยนะ พี่ชอบพวกนี้มากเลยแก้หลังคอม ลา ปุ๊บ แล้ววันหลังอ่ะ ไม่ต้องเขียนแล้วนะผิดกฎ
ใช่ แต่ว่าพวกเขาเขียนตลอดนะ
ใคร
เขากับน้องๆอ่ะ
ก็เขียนให้คนอื่นเห็นอะ อันนี้ของเขา
ไม่ใช่
ใช่ของเขาจำได้เขาเขียนไว้หน้าแรก
อันนี้ของ ของเขา
เขาเขียนไว้หน้าแรกเห็นป่ะนี่ไงเห็นไหมเขาเขียนไว้หน้าแรก เขาเขียนของเวไม่เสร็จเลย ไอ้
เออ
ไอ้นั่นแหละ
นั่นเขียนไม่เสร็จมาซิทอัพ
ไม่แม
เอา
ข้างบนปะหรือข้างล่าง
เอาห้าสิบครั้ง
โอ้โหแล้วแต่เลย ห้องแดนป่ะห้องแดนห้องแดน
ทำไม เออข้างบน
And more than a
อยากวิ่งอ่ะ
in the fantasy.